ไป
ไปกันต่อ
ไปดู ถนนบนดอย ชาวกะเหรี่ยงอะไรนะ กะเหรี่ยงปกาเกอะญอเหรอ
ฮะ
กับปาเกยอ กะเหรี่ยง
ลึกไหมล่ะเนี่ย
นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านเขา ตอนนี้เรากำลังจะออกไปแล้ว
เป็นคนอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เขาก็คือ
มาตอนกลางคืนนี่ โอ้โห อันตราย ไม่ค่อยมีรถด้วย
เดี๋ยว
เอ๊ะช้าเนอะเรา
โอ้รถตู้ ไปช้าดีแล้ว
เออเออ
เราวิ่งเลี้ยวมาใส่
อืม
ถนนหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ มาหมู่บ้านไหนนะ มาหมู่บ้านไม่ห้างเหรอ ของชาวกะเหรี่ยง
แล้ว
ปกาเกยอ
แล้วติหรือเปล่า
กับปาเกยอเนาะ ดูเป็นดอยเป็นเขาทั้งนั้นเลยครับผม นี่ฝั่งนี้เป็นดอยเลยครับ ลอยสู่ทางข้างเหมือนเหวอะมันสูงมากเลยนู่นข้างล่าง
เลยดูดิข้างๆอะ
ข้างก็สูงมากเลย
อืม
สูงมากครับ เหมือนเราขี่ตาม สันภูเขาครับ ตอนนี้ แค่หมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับนี่ประมาณสัก 4-5 กิโลเนาะ นี่ครับสวยงามมากเลย ข้างบน แต่ถ้าลงมาข้างล่าง ร้อน <laughs> ข้างล่างเขาก็ทำทุ่งนาใช่ไหมไอเดีย
ใช่
ทำนาไหม
เขาปลูกข้าวโพด
เขาปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดทำนา
เขาปลูกข้าวโพดไปขาย
โอ้ข้างล่างฝั่งนี้ดูดิ
นะ
เดี๋ยวฝั่งนี้ลึกมากเลยนี่ ฝั่งนี้ก็ลึกฝั่งขวามือเรานี่
ใครกล้าลงใครวะ เออจริง ก็ลงได้
อยากได้แฟนทางนี้ไหม
ลงได้ เธอแล้วก็ลงไปทาง
อยากได้แฟนชาวเขาไหม
ไม่ค่ะ
ใช่
ฮะ
ลำบากลำบน
ไม่อะค่ะ
ไม่อยากได้แฟนชาวเขาทำไมไม่อยากได้แฟนชาวเขาอ่ะ
ค่ะ กว่าจะมาถึง
เออ
ตายพอดีค่ะ
อ๋อ ดูถนนครับนี่ ถือว่ายังไม่ชันมากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ส่วนมากปลูกข้าวโพดกันเนาะ เดี๋ยว ชาวกะเหรี่ยง ข้าวโพด มี ดูทำนาอะไรเป็นข้าวอะไรนะข้าว
ไม่นะ
ภูเขาหรือข้าวไร่ ถนนช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยฝาก ผู้รับผิดชอบเลยครับผม ทำให้เสร็จหน่อยฝั่งนี้ลาดยางไงแล้ว อาจจะประมาณ ไม่ถึงกิโลมั้ง
จะขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาไปแล้วครับผม เอ้ย อื้น
ตอนเช้าก็จะมีรถสวนมา
เป็นรถกระบะโฟร์วีลจะขับง่ายหน่อยเนาะ ที่เราเป็นรถตู้นะครับ
เราก็จะลงเขาอีกไป
ลำบากหน่อย ไม่สะดวกสบายเหมือนรถกระบะรถเก๋ง ฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบเลยนะครับผม
ตักน้ำหน่อยหน่อยตักน้ำหน่อย
มาทำถนนเส้นนี้หน่อยให้เสร็จ ให้เป็นลาดหรือคอนกรีต ถนนเส้นแม่ห้างบ้านแม่ห้างไปหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ ตำบล อะไรนะป่าพร้าวหรอผมไม่แน่ใจเลย อำเภองาวจังหวัดลำปางไง เพื่อความสะดวกสบายของชาวกะเหรี่ยงเรา
ไปเลยนะไปหา นั่นนะ
ใครจะอ้วกก็บอกนะ มีถุงไหม เตรียมถุงไว้ยัง
มี มี
มีคนจอดรอแล้วครับผม นี่ครับ ถึงแม่ฮ่างนะครับ นี่ชุมชนโรงเรียนบ้านแม่ฮ่างหรือเปล่าเนี่ย โรงเรียนแม่ฮ่าง โรงเรียนใหญ่นะครับ เป็นโรงเรียนของชาวกะเหรี่ยง ถือว่าใหญ่โตมโหฬาร เปิดเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึง ม.6 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ ม.6 แหละ มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเหมือนกันหมด เขาเจริญแล้วครับกะเหรี่ยงทุกวันนี้ เหมือนคนเมืองไปหมดแล้ว ทุกอย่างเหมือนคนเมืองกันหมดแล้ว นี่ครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้าน อันนี้เป็นหมู่บ้านแม่ฮ่าง บ้านแม่ฮ่างชาวกะเหรี่ยง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวปกาเกอะญอเปล่านะ หรือเป็นอาข่าก็ไม่รู้นะครับ มันมีหลายกลุ่มหลายเผ่าพันธุ์ครับแถวนี้ ครับ บ้านเขาก็มีหลังโตๆ ทั้งนั้นนะครับผม หลังโตๆ มากๆ เลยครับ ชาวกะเหรี่ยงเขาอยู่ ไม้ทั้งหลังครับ ข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้ นี่ดูสาวกะเหรี่ยงนะครับผม สาวกะเหรี่ยงจะแต่งตัวเหมือนกะเหรี่ยงอ่ะ นี่ มีกระเป๋าสะพายด้วย ข้างหน้าทำอะไร ทำผมนะ ทำสีผม เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ นะครับ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่ครับ หมู่บ้านแม่ฮ่าง ชื่อหมู่บ้านนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม